วิธีการหาตัวอย่างคอนเทนต์ไม่ต้องคิดให้ปวดหัว ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้อ๊อฟด้วยนะคะ อันดับแรกเข้ามาที่ Google Chrome ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Ad Library ค่ะ จากนั้นคลิกที่ลิงก์แรกนะคะ เรากดเลือกประเทศนะคะ เราเลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็คลิกที่หมวดหมู่โฆษณาเลือกเป็นโฆษณาทั้งหมดนะคะ แล้วค้นหาตาม keyword คำว่าอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากจะค้นนะคะ แล้วลองกด Enter ดูค่ะ เราจะเจอตัวอย่างนะคะ ตัวแทนไม่สต็อกตาม keyword ที่เราให้ค้นค่ะ สมมติเราจะค้นคำว่าฟ้าทะลายโจร คำว่าโควิด คำว่าวิตามินซี คำว่ากาแฟกลูต้า ดีท็อกคอลลาเจนนะคะ เราก็ค้นจากช่องนี้ แล้วเราจะเจอ ad ตัวอย่างนะคะ ของเพื่อนๆที่ยิงโฆษณาไปค่ะ แล้วเราก็ไปคลิกดูค่ะคอนเทนต์ว่าเขาพิมพ์รับตัวแทนไม่สต็อกสินค้าเขาพิมพ์กันยังไงบ้าง เห็นไหมคะ บางคนก็มีคอนเทนต์แบบสั้น บางคนก็มีคอนเทนต์แบบยาว ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าเราเห็น ad ของใครแล้วรู้สึกปลื้ม รู้สึกชอบ เราก็แค่ทำตามคนสำเร็จวันละนิด ดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตนั่งคิดเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าไปก๊อปเขานะ ไม่ว่าจะภาพหรือว่าคอนเทนต์ตัวแคปชั่นนะคะ คิดเองเป็นในแบบของเราเองนะคะ จะได้เก่งขึ้นในทุกๆวันนะ